แหมนะครับก้องห้วยไร่นะเปิดรับบริจาคนะฮะเอาเงินไปช่วยคนน้ำท่วมนะโหได้มาล้านกว่าบาท โอ้นะ ก็ แต่ทำไมครับแต่ทำไมมันช่างต่างกับโตโน่จังเลยชาวเน็ตเขาเลยบอกว่าเอ๊นี่มันนักบุญทุนชาวบ้านหรือเปล่า <laughs> นะชาวเน็ตเขาก็แบบว่าเฮ้ยทำไมตอนโตโน่ทำถึงทำไม่ได้ล่ะถึงทำไมมีแต่คนไปดราม่าล่ะ แต่พอเป็นก้องห้วยไร่อุ้ยต่างพากันชื่นชมนะบอกน่ารักมากเป็นตัวอย่างที่ดีนะ นี่แหละครับนะคนเรานะไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันลำเอียงลำเอียงนะ <laughs> มันลำเอียงจริงแหละโตโน่เขาอุตส่าห์ออกแรงนะครับ นะออกแรงว่ายข้ามน้ำโขงเนี่ยเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ก็ด่าโตโน่กันโอ้โหด่ากันแบบว่าแบบไม่มีชิ้นดีอ่ะท่านผู้ชมนะ บอกเป็นนักบุญทุนชาวบ้านจะไปไหว้ทำไม นะ จะไปไหว้ทำไมให้เปลืองแรง นะ จะไปไหว้ทำไมอันตรายเดี๋ยวไปลำบากชาวบ้านเขาอีกไปลำบากอะไรนะ ไปลำบากมูลนิธิเขาอีกเดี๋ยวจะไปจมน้ำอีกนั่นว่าไปนู่นนะ นะครับเพราะอะไรอ่ะนะ เพราะว่าโตโน่นี่ไม่ใช่พวกด้อมส้มไง โตโน่ก็เลยโดนทัวร์ลงแต่พอเป็นก้องปุ๊บโอ้โห ไอ้ทัวร์ส้มนี่หายหัวกันไปเลยนะครับ นะ นักก็นักบุญทุนชาวบ้านเหมือนกันนะ ใช่ไหมเนี่ยครับก็แล้วเวลาคนเขาทำดีนะไอ้พวกด้อมส้มมันโอ้แต่ยอดบริจาคโตโน่นี่ได้ไปเท่าไหร่10 ล้านมา โอ้ นะ นั่นแหละครับช่วยเครื่องมือแพทย์ช่วยอะไรต่างๆนี่ถ้าเกิดว่าโตโน่เขาเปิดบริจาคไปช่วยน้ำท่วมบ้างนี่จะไปด่าเขาอีกไหมเนี่ย นะ นะครับโอ้โหคนเราเนี่ยเวลามันเขาเรียกว่าอะไรหน้ามืดหน้าบอดตามืดตาบอดตามัว นะครับ เขาพากันส่วนมากจริงๆก็มันจะมีแต่ส่วนมากก็เป็นแบบพวก I.O. พวกด้อมส้มอ่ะเป็นพวก I.O. ซอมบี้อ่ะ นะเขาพากันไปว่า โตโน่ก็แห่พากันไปว่าตาม ตอนนี้ไอ้พวก I.O. ซอมบี้ไม่เห็นไปว่าไอ้ก้องห้วยไร่บ้างอะ ว่าเป็นนักบุญทุนชาวบ้านนะไปเห็นไปว่าเขาบ้างอะ นี่ก็ไปแจกเงินนักเรียนไปแจกอะไรต่างๆนะฮะ ก็ทำ นะเวลาคนเขา มันก็ต้องไทยเขาเรียกว่าอะไรอะ คนก็อยากทำบุญน่ะ นะทำไมจะต้องไปว่าโตโน่ด้วยก็ไม่เข้าใจนะ นี่ถ้าโตโน่ไปเปิดรับบริจาคมั่งก็คงจะไปว่าโตโน่เป็นนักบุญทุนชาวบ้านเพราะเขาไม่ใช่ฝั่งนะพวกส้มไง นะครับ นี่แหละนะ ประเทศไทยเรานะ สองมาตรฐานจริงๆเดี๋ยวไม่เท่าเทียมกันเลยวะ ที่มาเรียกร้องหาความเท่าเทียมนี่ไม่เห็นจะเท่าเทียมกันเลยนะ โอ้ นะครับสองมาตรฐานนะ โอ้ ฮะ เนี่ยแอดมินก็อยากจะไปบริจาคหรอกแต่แอดมินก็นะต้องรับลูกนะครับ นะก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้นะขนาดตัวเองยังเอาไม่รอดเลยนะฮะนี่เดี๋ยวตอนเย็นต้องไปรับลูกแล้ว นะก็ส่งกำลังใจไปให้ละกัน นะ นะครับใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยไปก่อนละกันนะ แอดมินช่วยใครไม่ได้ตอนนี้นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ